เพื่อนๆเคยไหมครับ อยากที่จะลองเปลี่ยนสีของพื้นหลังนะครับ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โอเค มันทำง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ หรืออยากจะเปลี่ยนสีพื้นหลังให้เป็น green screen แบบนี้ โอเค ทุกอย่างทำได้ด้วยไฟเพียงแค่ดวงเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันทำกันยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่โยนะครับจาก Camera Maker คราวที่แล้วนะครับผมทำวิดีโอตัวหนึ่งซึ่งเป็นการ Unbox นะครับเจ้าตัว Amaran นะครับ P60C ซึ่งมันก็คือตัวนี้นั่นเองครับ นี่ที่อยู่ข้างหน้าผม ตัว Amaran P60C เนี่ยมันเป็นไฟ RGBWW นะครับซึ่งมันเป็น panel มีขนาดเล็กมากแบบตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ผม Unbox ไปแล้วนะครับมันเป็นไฟที่น่าใช้นะครับแต่ก็มีคำถามเข้ามาว่าไฟตัวนี้ขนาดเล็กแค่นี้เองนะครับแล้วกำลังไฟ 60 วัตต์เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง หรือเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาไขข้อข้องใจเพื่อนๆนะครับว่าไฟตรงนี้ผมเอาไปเล่นอะไรได้บ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆ ไฟ Amaran P60C ตัวนี้ผมสามารถใช้เป็น key light ได้ครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ผมยกไฟไว้ด้านหน้าผมแบบนี้นะครับ ใส่ softbox ลงไปด้วย ด้วยความที่ไฟ Amaran P60C ตัวนี้มีกำลังไฟที่ 60 วัตต์ เพราะฉะนั้นผมสามารถใช้งานเพียงพอนะครับ สว่างเพียงพอเลยในการทำเป็น key light แบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่งงว่าไฟตัวนี้มันเป็น RGB WW มันใช้เป็น key light ได้ด้วยเหรอ หรือมันใช้เป็นเฉพาะไฟฉากหลังเดียวที่ทำสีนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าชื่อมันเนี่ยเป็นไฟ RGB WW นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถทำแสงขาวก็ได้นะครับ หรือ warm white ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆยกมาเป็น key light แบบนี้ได้เลยครับ ทีนี้ครับเพื่อนๆไฟ Amaran P60C ตัวนี้ครับ นอกจากที่เขาจะให้ตัวไฟที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วมี softbox มาให้ในตัวนะเพื่อนๆเขายังมีอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งมาให้นะครับ ซึ่งมันสำหรับใช้ในการที่ทำให้ไฟเนี้ยมันปรับก้มเงยก็ได้นะครับ มันเป็นอะแดปเตอร์ที่สามารถใช้ห้อยก็ได้นะครับ บนเพดานหรือใส่ที่ขาไฟก็ได้นะครับ ในสำหรับการก้มเงยได้ แต่ทีนี้ข้อดีของอะแดปเตอร์ตัวนี้มันมีช่องเขาเรียกว่าใส่ นี่เลยครับร่มได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มเลยนะอะแดปเตอร์ที่ว่านี้มันเสียบร่มเข้าไปนะครับ ซึ่งข้อดีของมันคือการที่ผมใช้ร่มเนี่ยผมสามารถทำให้ไฟดวงนี้มันดู soft กว่าเดิมได้ เหตุผลคืออะไรไหมเพื่อนๆเพราะระยะตั้งนี่ครับตั้งแต่ช่วง softbox นะครับถึงตัวไฟเนี่ยยิ่งไกลกันเท่าไหร่นะครับมันจะทำให้แสงเนี่ยดูนุ่มมากขึ้นเท่านั้น ทีนี้วิธีการเนี่ยทำให้มันดูนุ่มเนี่ยผมจะลองใช้เนี่ยครับร่มตัวนี้นะครับในการทำให้แสงมันดูนุ่มขึ้น เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันนะครับว่าก่อนใช้ร่มนะครับกับหลังใช้ร่มเป็นยังไงครับเพื่อนๆโอเคครับตอนนี้นะครับผมใส่ร่มลงไปแล้วนะครับที่ไฟโดยที่ตำแหน่งที่ตั้งไฟคือตำแหน่งเดิมกันนะครับแล้วก็ระยะห่างเหมือนเดิมกำลังไฟเท่าเดิมทุกอย่าง เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเวลาผมใช้ร่มนะครับมันจะดู soft ขึ้นนั่นเอง เพราะว่าระยะห่างตั้งแต่ไฟนะครับถึงตัวกระจายแสงตรงนี้นะครับมันมีระยะห่างที่มากขึ้นกว่าเดิม มันช่วยให้แสงเนี่ยมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการทำให้ใบหน้าเราเนี่ยหรือว่าแสงมันดูนุ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆ สำหรับอย่างที่2นะครับที่ไฟดวงนี้สามารถใช้ได้คือเราเอามาใช้เป็นไฟ fill light ก็ได้ครับเพื่อนๆยกตัวอย่างตอนนี้ไฟ key light นะผมเปลี่ยนเป็นอีกไฟดวงหนึ่งเลยนะครับเอาไว้ด้านขวามือผมนะครับซึ่งด้านซ้ายตอนนี้ผมสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะมืดไปด้านหนึ่งถูกไหมครับเราสามารถเอา P60C นะครับมาเป็นไฟ fill light ก็ได้นะครับและที่สำคัญนะผมก็แค่ปรับผ่านมือถือนะครับแบบนี้ นะครับเราก็ใช้เป็นไฟ fill light ได้แล้วนะครับเพื่อนๆถือว่าง่ายนะครับโดยที่ไฟตัวนี้อย่างที่บอกคือ P60C เนี่ยมันเป็น RGBWW ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมสามารถปรับอุณหภูมิสีมันได้ด้วยนะครับตั้งแต่ 2,500 เคลวินนะครับถึง 6,500 เคลวินนะครับยกตัวอย่างเช่นครับผมลองปรับไปเป็นนะครับให้มันเป็นสัก 4,000 เคลวิน fill light ผมมันจะออกดูแบบสีออกเหลืองๆนิดนึงนวลตามากขึ้นนะครับมันก็เพิ่มความรู้สึกที่มันมีความแตกต่างกันไปได้นะครับตามอารมณ์วิดีโอที่เราต้องการนั่นเองครับเพื่อนๆอย่างเมื่อกี้เพื่อนๆผมปรับอุณหภูมิสีเป็น 4,000 เคลวินนะครับผมจะปรับเป็น 3,200 ให้มันเข้มขึ้นก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่เราต้องการเลยผมปรับกลับมานะครับที่ 5,600 นะครับที่สำคัญนะเพื่อนๆในแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยมันยังช่วยปรับเจ้าตัว Amaran P60C ตัวนี้โดยการปรับ Green กับ Magenta ได้ด้วยนะครับมันมีประโยชน์ยังไงครับรู้ไหมครับสมมุตินะครับถ้าไฟ key light ดวงนี้มันติดเขียวติดเหลืองหรือติดส้มต่างๆก็แล้วแต่นะครับผมสามารถปรับไฟ fill light อย่าง Amaran P60C ตัวนี้ให้มันสอดคล้องกับไฟ key light ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปปรับในส่วนของ Edit ทั้งหมดนะครับสีมันจะได้ง่ายขึ้นต่อการทำงานหรือว่าในการ Edit นั่นเองครับเพื่อนๆสำหรับอย่างที่3นะครับเพื่อนๆผมมองว่าเป็นไฮไลท์มากๆนะครับเพราะว่าผมสามารถเอาเจ้าตัว Amaran P60C ตัวนี้ไปสามารถเปลี่ยนสี background ได้นะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการเปลี่ยนสี background เนี่ยแต่เราใช้ไฟแค่ดวงเล็กๆนะครับเราวางในฉากหลังนะเพื่อนๆแล้วถ้าเกิดไฟดวงหน้าเราเนี่ยมันสว่างจนเกินไปเนี่ยแน่นอนเลยไฟที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่ติดมันจะไม่เห็นอันนี้มันเป็นปัญหาเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนสีฉากหลังแต่เจ้าไฟ Amaran P60C ตัวนี้ด้วยกำลังไฟมันเป็น 60 วัตต์ใช่ไหมครับแล้วมันเป็นไฟ RGB WW นะซึ่งมันสามารถปรับสีได้ตามวงล้อสีเลยนะเพื่อนๆและแถม control ผ่านมือถือด้วยเครื่องเดียวด้วยแบบนี้เลยครับ นี่แล้วผมสามารถปรับสีได้ตามต้องการเลยนะครับยกตัวอย่างตอนนี้ผมไปสีเขียวนะผมจะปรับไปสีแดงผมก็ทำได้นะครับผมจะปรับไปสีเหลืองก็ได้นะครับผมไปตาม preset เลยก็ได้นะครับซึ่งถือว่าสะดวกมากๆในการใช้งานเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพื่อนๆบางคนเนี่ยต้องการความแบบ ดูไฮเทคเข้ามาในวิดีโอนะครับหรือว่าต้องการทำให้วิดีโอมันดูแบบมีลูกเล่นมากขึ้นอย่างเช่นเอาไปถ่าย MV ต้องการให้สีวิดีโอเนี่ยข้างหลังมันมีการเปลี่ยนสีหรือสีของ background เนี่ยมันมีการเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นไฟตรงนี้ด้วยความเป็น 60 วัตต์เนี่ยมันสว่างเพียงพอต่อการสร้างสีในฉากหลัง โดยที่ไฟดวงหน้า key light เราเนี่ยไม่ไปกวนสีในฉากหลัง เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่ามันสะดวกมากๆ มันสว่างมากเนี่ยผมลองเปิด 100% เต็มนะเพื่อนๆ แล้วก็อยู่ห่างจากกำแพงเนี่ยไกลมากเลยนะ เพราะตอนนี้ผมไปตั้งไว้ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ผมยิงเข้ากำแพงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถือว่ามันไม่กวนสีในส่วนของตัวระหว่าง key light กับฉากหลังเลยนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์ในการทำงานมากๆครับ เพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆ ผมสามารถเอาไฟสีอย่างเจ้าตัว Amaran P60C ตัวนี้ไปเปลี่ยนสีฉากหลังให้มันเป็น green screen ก็ได้นะครับเพื่อนๆ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อฉากหลังที่เป็นสีเขียวมานะครับ มันก็สะดวกอย่างหนึ่งโดยการที่ผมปรับข้างหลังผมเนี่ยให้เป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมสามารถไปกัดสีด้านหลังออกนะครับ แล้วก็ใส่ green screen เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างเอฟเฟกต์งานของเราอย่างที่ต้องการได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ พอจะมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าตัว Amaran P60C ตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Key Light Fill Light นะครับ หรือว่าเปลี่ยนสี background หรือว่าทำ Green Screen ก็ได้นะครับ อย่างที่เราต้องการเลยด้วยความที่มันเป็น 60 วัตต์นะครับกำลังไฟที่สว่างเพียงพอต่อการใช้งาน เราไม่ต้องพึ่งไฟสีดวงเล็กๆอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสว่างเพียงพอทำให้สีของ background เราเนี่ยเปลี่ยนไปได้โดยที่ว่าฉากหน้าเนี่ยไม่มากวนเรานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมมองว่าตอบโจทย์ตอบ content creator ทั้งหลายมากๆนะครับ รวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ที่ต้องการถ่ายวิดีโอ หรืออัดวิดีโอทำ MV ต่างๆ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมาอยู่ในนี้แล้วครับ ผมสามารถพกใส่กระเป๋าใบเล็กใบนี้ใบเดียวได้เลย เพราะเขามีทั้ง softbox มาให้ มีทั้ง grid มาให้ พร้อมใช้งานครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการพลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์ถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับสำหรับ Camera Maker Channel ของเรานะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ หรือจะกดไลค์กด Subscribe กันไว้ก็ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ